เจ้าจอม สังวานเป็นผู้ดีดกระจับปี ตรงนี้ เป็นเจ้าจอมชุดสุดท้ายที่บรรเลงถวายรัชกาลที่ห้าแล้วก็สูญหายไป ก็อย่างที่บอกว่าสูญหายไปเพราะว่า มันไม่มีใครใครเข้าไปสืบทอดอยู่ตรงนั้นนะแต่ก็มารื้อฟื้นกันใหม่ก็โดยอาจารย์ พงศิลป์อีกครั้งหนึ่งอรุณรัตน์ท่านรื้อฟื้น นะครับแล้วก็ยังได้ บันทึก เพลง ในสมัยอยุธยาเนี่ยร่วม เจ็ดสิบสองเพลงนะซึ่งก็จะมีตัวอย่างให้นักศึกษา ได้ดูได้ชมในลำดับต่อไปอันนี้ว่าด้วยเรื่อง กระจับปีนะจากกัจฉปะมาเป็นกัจฉปิ มาเป็นจะเปยในภาษาเขมร แล้วก็ กล่อนและแผงเสียงมาเป็นกระจับปีในสมัย อยุธยา นะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องกระจับปีนะ อีกเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากที่มีปรากฏแล้วก็เชื่อว่าเรารับอิทธิพลมาจาก เปอร์เซียตั้งแต่เรามีการติดต่อกับทาง ประเทศต่างๆที่เข้ามาค้าขายก็คือซอสามสาย เมื่อครั้งที่แล้วครูพูดเรื่องบันดอกว่า เครื่องหนังที่รับมาจากศาสนาทางโลก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรต่างๆนะที่เขาบริโภคแพะเป็นอาหารนะนะเขาก็เอามาใช้นะ อันนี้ก็คือซอสามสายที่ใช้ขับกล่อมเดิมทีเนี่ยก็ไม่ได้เอามาเล่นตรงนี้หรอก ข้อสันนิษฐานของโบราณอาจารย์บอกว่า วงมโหรีเครื่องสีที่ครูอธิบายอยู่ตรงนี้มาจาก วงขับไม้ นะวงขับไม้ เป็นหลักเอามาผสมกันเข้า นะก็เลยกลายเป็นวงมโหรีในปัจจุบันนี้เพิ่มเครื่องดนตรีต่างๆเข้าไปเพิ่มเครื่องสายเข้าไปเป็นวงมโหรี ที่สวยๆอยู่ด้านหน้าตรงติดเป็นอัญมณีเนี่ยเขาเรียกถงหน้านะครูอธิบาย เพื่อให้นักศึกษาได้ความรู้ไปในตัว ติดประโยชน์อันแรกไม่ใช่สวยงาม ประโยชน์อันแรกที่เกิดขึ้นเพื่อให้อะไร เสียงมันก้องกังวานเพราะซอชนิดนี้ไม่มีรูออกของเสียงเลย ปิดไปหมดเลยและของชนชาติอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ในมาเลเซียที่เรียกว่าเรบับที่อินโดนีเซียก็เรียกว่าเรบับเช่นเดียวกันเนี่ย ก็ ก็ไม่มีรูออกเลยด้านหลังก็ยังคงด้านหลังตรงนี้เนี่ย ที่เป็นกล่องเสียงใช้กะลามะพร้าวทำเช่นเดียวกันนะตรงนี้นี่เรียกว่าซอสามสายมีสามสายเป็นคันชักอยู่อิสระอยู่ด้านนอกก็สำคัญอันนี้เรียกว่า วงมโหรีหลวง นะครับ อ่ สำหรับเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญในวงมโหรีนี่นะ คืออะไร คือทับ ทับนะ ทับเนี่ย เดิมทีทำจาก ดินเผา แต่ดินเผาแตกง่าย ก็เปลี่ยนมาเป็นไม้ แทนเพราะมัน มันไม่แตกง่าย แต่เสียง ก็จะสู้ที่เป็นดินเผาไม่ได้ ในปัจจุบัน เราใช้ดินขาว หรือ ที่เรียกว่าเซรามิกนั่นเองมาใช้ทำเสียงจะไพเราะ นะในครั้งก่อนมีแค่ใบเดียว พอ เราเพิ่มเครื่องดนตรีเป็นสองชิ้นก็คืออะไรขลุ่ย ลองอแล้วก็ลำมนาเพื่อให้เป็นวงมโหรีเครื่องหกก็เพิ่มสิ่งนี้เข้ามา โทนคำว่าโทนเนี่ย สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าโทเบกเป็นเครื่องดนตรีของชาวอาหรับเช่นเดียวกันส่วนว่ารัมมนาเนี่ย ที่เป็นแบบนี้ก็มาจากว่ารุบานา คำว่ารุบานาคำว่า รุบานาเนี่ยเป็นว่าศิลปะแห่งการใช้นิ้ว คำนี้เราก็ยืมเขามาใช้เพราะว่ารุบานาเนี่ย เพราะเราก็ใช้นิ้วเช่นเดียวกัน ศิลปะการใช้ปลายนิ้ว นะใช้ตรงนี้ศิลปะการใช้ปลายนิ้วเพราะเครื่องดนตรีที่เป็นลัมมนาที่อยู่ในของกลุ่มเปอร์เซียต่างๆเขาก็ใช้นิ้วตีหมดเลย เราเอามาใช้เราเอามาปรับแล้วปรับขนาดลงมา ลัมมนา ในประเทศไทยเรามีอยู่สองอย่าง คือลัมมนาที่อยู่ในวงมโหรีแบบนี้ที่กูกับโทน แล้วก็ลัมมนาลำตัดซึ่งก็มาจากการสวด ประเภทหนึ่งของชาวมุสลิมนะก็เรียกว่าการแสดงบรรตน ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงเถาเรียกว่าเพลงแขกสวดด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ว่าด้วยเรื่องเรื่องวงมโหรีเครื่องสี่ และวงมโหรีเครื่องหกในสมัยอยุธยาและวงมโหรีทั้งสองประเภทนี้ เขาก็นิยมเล่นกันมากมากจนเลยเถิดเข้าไปใกล้เขตพระราชฐาน